สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเจ้าตัว New Yaris ATIV 2023 เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงโหมดการขับรถนะครับ ในโหมดในการขับรถของเจ้าตัว New Yaris ตัวนี้นะครับ มันมีทั้งหมด 3 โหมดครับ โหมดแรกก็คือสตาร์ทรถก็จะเป็นโหมดธรรมดาเลย ขับแบบธรรมดาเลยนะครับ โหมดที่ 2 ก็คือจะเป็น PWR นะครับเหมือนแบบเป็นเร่งรอบเครื่องนะครับ ให้ไวขึ้น โหมดที่3นะครับจะเป็น Eco Mode นะครับ ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเราขับปกติมันก็จะรอบเครื่องปกติตามเท้าเรานะครับปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโหมดเช่น Eco Mode นะครับ ก็จะกดไปที่ Drive ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยที่ Drive ถ้าเป็น Eco Mode นะครับ ให้เรากดค้างไว้ จะขึ้นสีเขียวนะครับ ขึ้นว่า Eco Mode พอขึ้น Eco Mode แล้วเนี่ย คือถ้าเราเท้าเราเหยียบไว้ที่ 60 มันก็ 60 ประมาณนั้นแหละครับ แต่รอบเครื่องมันจะเบาลง ความรู้สึกที่เท้าเราก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันเบาลงนะทันทีนะครับ แต่ถ้าเราจะเลิกใช้เราก็กดค้างไว้อีกทีหนึ่งครับ มันก็จะยกเลิกการใช้งาน แต่ถ้าเราอยากจะใช้โหมดโทแบบ PWR มันเหมือนโหมดที่เร่งรอบเครื่องให้ไวขึ้นนะครับ ก็กดไปครั้งหนึ่งครับ จะขึ้น PWR ครับ รอบเครื่องก็จะไวขึ้นนะครับ แบบเหยียบนิดเดียว ไปเลยอะนะครับ เอาไว้สำหรับในการเร่งแซงนะครับ แบบ เร่งทางขวาแซง
จะพูดอีก
นะครับ หรือว่า ต้องการแบบ
เอาตัวจริงๆ
อยู่ซ้ายอยู่เลนซ้ายเพื่อจะไปเลนขวาแบบ แต่ระยะทางมันสั้นที่เราจะไปทางขวาเราก็ใช้โหมดนี้ผมใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าที่ทำงานผมออกมาปุ๊บมันต้องไปทางขวาเลย แล้วมันระยะทางสั้นก็ต้องใช้โหมด PWR นะครับ ขับปุ๊บพุ่งแบบปู๊ดเลยนะครับ ทันทีเลยรอบเครื่องผมสังเกตนะ รอบเครื่องมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมประมาณ1,000นะครับ1,000เลย เช่นเราเหยียบ ความเร็วขนาดเนี้ยรอบเครื่อง1,400นะครับ แต่ถ้าเราใช้โหมด PWR เนี่ยรอบเครื่องเราจะไปประมาณ2,400ทันทีนะครับ คือมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ1,000รอบ นะครับ ทางที่เราเหยียบเท่าเดิมนะเหยียบเท่าเดิมโอเคนะครับ นี่ก็คือโหมดการขับของเขานะครับ จากเจ้าตัว New Yaris ATIV 2023 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มีโหมดการขับทั้งหมด 3 แบบ